สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับหัวข้อข่าวคลิปนี้นะคะ งานเข้าแน่ อาชีพที่จะโดนตรวจสอบถึงบ้านหลังลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมรายละเอียดกันนะคะ แต่ก่อนไปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข่าวของทางช่องด้วยนะคะ นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวถึง กระบวนการตรวจสอบว่าความยากคือเอาคนที่ไม่ใช่ออกจาก ยี่สิบสาม ล้านคนให้มากที่สุดนะคะ คือการคัดกรองจะแบ่งเป็น สาม กลุ่มนะคะ หนึ่ง นะคะ กลุ่มสีเขียวก็คือได้ชัดเจนอย่างแน่นอนนะคะ สอง กลุ่มสีแดงก็คือไม่ผ่านแน่ๆนะคะ อย่างเช่น อายุไม่ถึง สิบแปด ปีนะคะ อยู่ในประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะคะ สาม นะคะ กลุ่มสีเทาก็คือยังไม่รู้จะเขียวหรือแดงนะคะ จะมีขั้นตอนสื่อสารไปถึงตัวนะคะ เช่น ค้าขายนะคะ ก็จะให้ส่งรูปภาพหน้าร้านนะคะ ว่าค้าขายจริงนะคะ ถ้าดูแล้วผ่านจะกลายเป็นเขียวนะคะ แต่ถ้ายังไม่กระจ่างนะคะ จะส่งเจ้าหน้าที่ไปดูนะคะ จะใช้เวลาเร็วที่สุดนะคะ โดยกระจายเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังลงไปเช็คให้อีกทางหนึ่งนะคะ และอีกทางนะคะ จะส่งข้อมูลให้ไปทางไปรษณีย์นะคะ ช่วยตรวจสอบด้วยอีกทางนะคะ และจะกลั่นกรองอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะว่าใครที่ลงข้อมูลเท็จนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปหาถึงบ้านเลยนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าใครจะเขียวจะแดงหรือจะเทานะคะ ส่วนใครสีเทาก็รอลุ้นเลยนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่จะไปถึงบ้านนะคะ ค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ